เราถ่ายรูปตรงนี้หนึ่งช็อตแล้วเราเดินไปข้างหน้าอีกสักหนึ่งช็อต
와우.
งั้นเอางี้ไหนๆก็ไหนๆอยู่ตรงนี้แล้วเราเดินไปข้างหน้าก่อนไหมครับ โอเค
아,
นะฮะ โอเค
สวัสดีค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ
ถือเมส่งเสียงได้แล้ว โอเค ในแบบ ตรงกลางเลยครับ ท่าแรก มองไปตรงกลางเลยนะครับท่าแรก โอเค
หล่อมาก Oh my god
นะ พร้อมแล้ว ท่าต่อไปขอท่าที่น่ารักที่สุดครับ
귀엽게.
1 2 3 treasure ครับพอดีว่า ชูเมมาเมืองไทยเนี่ยเขาคิดถึงคุณมากเราหัน 1 2 3โอเค ชูเมด้านหลังก็อยากได้ครับโอเคโอเค นะครับโอเค โอเคนะครับ1 2 3 1 2 3ตรงกลางอีกสักลูกหนึ่งนะครับ Two three one two three photo time ขอบคุณครับถือไม้ส่งเสียงดังกันเลย แต่จริงๆแล้วต้องบอกนะครับว่าเวทีต่อ
투메 여러분들 만나서 너무 반가웠고 보고 싶을 거예요. รักนะครับ
ดีใจที่เจอและกลับไปต้องคิดถึงแน่ๆเลยครับ
อ๋อ
어, 진짜 오늘 너무 즐겁고 또 행복했습니다. 정말. We will come back soon.
อ๋อ
วันนี้สนุกมากแล้วก็มีความสุขมากๆคุณเมย์ครับ
ครับ
오늘 하루가 어떻게 지나가는지 모를 정도로 행복했어요.
วันนี้หนึ่งวันผ่านไปยังไงมีความสุขมากครับ
Treasure Maker, I love you.
ครับ
สเมกระปาดีนะครับ 네, 시간이 너무 빨리 지나갔어요. 여러분도 그랬나요?
เวลาผ่านไปเร็วจริงๆทุกคนเป็นเหมือนกันไหมครับ
ยังไม่จังไรครับ
อยากมาอีกจังเลยครับ
โอ้
선생님 또 공연하는 건 처음이잖아요. 그죠? 네. 그래서 또 오고 싶고 되게 즐거웠습니다.
เป็นเวที
อยากมาอีกเร็วๆครับ
เป็นเวทีแรกในเมืองไทยของพวกเราใช่ไหมครับ อยากมาอีกเร็วๆครับ
อยากมาอีกเร็วๆนะครับ โอเค นะฮะ จีฮุนครับ
네, 오늘 저희 곡 너무 잘 따라해주시고 응원 너무너무 열심히 해주시고 너무 감사하고 treasure 많이 힘 얻어간 것 같습니다. ขอบคุณมากครับ จะมาอีกนะครับ
ส่งเสียงเชียร์พวกเราเยอะมากๆ แล้วก็ทุกคนร้องเพลงตามได้หมดด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ
ฮะ
แล้วก็จะมาอีกนะครับ
แต่ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายของ Treasure แล้วนะครับ แต่ยังคงมีเวทีที่จะโชว์ให้กับทุกท่านได้ชมกันอีกนะครับเพลงต่อไปคือเพลงอะไรครับ
네, 저희 treasure가 여러분들께 정식으로 선보인 노래죠.